วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยหรือวสท.ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายบ้านหลายหลังที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวบริเวณชุมชนเก้าห้องตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายเพื่ออบรมและถ่ายทอดความรู้หลักการซ่อมแซมโครงสร้างบ้านที่ได้รับความเสียหายรุนแรงระดับสีแดงให้กับช่างท้องถิ่นประจำชุมชนเพื่อซ่อมแซมบ้านให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม
ผมเน้นคำว่ากลับมาใช้งานได้ดังเดิม ไม่ได้บอกว่าเป็นการซ่อมเพื่อต้านแผ่นดินไหวที่มีโอกาสเกิดขึ้นใหม่ ถ้าเกิดจะจะออกแบบถ้าจะเสริมกันถึงขนาดต้านแผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยจะต้องมีการวิเคราะห์โครงสร้างตามหลักวิศวกรรม และเหล็กเนี่ยคงไม่ใช่เฉพาะตัวเสา มันจะต้องเข้าไปใน คานด้วย ดูรายละเอียดของคานด้วย เพราะฉะนั้นครั้งนี้ขอเน้นว่าเป็นการซ่อมเพื่อให้กลับมาเป็นเขียวและกลับเข้ามาใช้งานได้
วันนี้มีช่างท้องถิ่นหลายคนต่างสนใจวิธีการซ่อมเสาบ้านเพราะเป็นฐานรากที่เสียหายอย่างรุนแรงโดยช่างยอมรับว่าเป็นครั้งแรกที่ต้องซ่อมบ้านที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว การซ่อมบ้านในลักษณะนี้จึงยากกว่าการซ่อมบ้านแบบปกติเพราะทุกครั้งที่ซ่อมแต่ละจุดจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยตลอดเวลา
ต้องแน่นอนครับบ้านแผ่นดินไหวนี่ยังยากครับเนาะเพราะส่วนหนึ่งที่ ที่ยากนี่คือบ้านมันเล่าไปแล้วนะแต่ที่เขาจะมาซ่อมมันเหมือนบ้านธรรมดาทั่วไปนี่ยากครับเพราะว่าหนึ่งต้องนึกถึงความปลอดภัยนะครับสองคืออุปกรณ์เราบ่พร้อมบ่มีเหมือน อุปกรณ์ไฮเทคเหมือนเหมือนช่างที่มาจากเมืองใหญ่ๆนะครับเนาะของเขาแค่ช่างชาวบ้านธรรมดาธรรมดาครับก็มีเครื่องมือทั่วไปนะครับผม
เสาของบ้านหลังนี้ได้รับความเสียหายทั้งหมดมีความเสี่ยงที่เสาบางต้นจะพังลงมาระหว่างการซ่อมโดยก่อนจะเริ่มซ่อมวิศวกรได้แนะนำให้ค้ำยันโครงสร้างแต่ละจุดที่จะซ่อมมากขึ้นเป็นเท่าตัว เมื่อเราเข้ามาที่ใต้ถุนบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะจะสังเกตว่าได้มีเสาไม้มาค้ำยันที่ใต้ถุนบ้านเกือบทุกจุดนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีกระสอบทรายด้วยนะคะที่มาช่วยเสริมในการค้ำยันอีกด้วยซึ่งตามหลักวิศวกรก็บอกนะคะว่ากระสอบทรายนั้นสามารถที่จะมีการยืดหยุ่นและก็ช่วยที่จะรับแรงได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ
จะซ่อมเสาต้นที่
วิศวกรผู้เชี่ยวชาญฟื้นฟูอาคารวิบัติยังย้ำกับช่างว่าก่อนที่จะทำการซ่อมฐานรากของบ้านจะต้องเปลี่ยนระดับความรุนแรงของเสาแต่ละต้นให้ปลอดภัยในระดับที่ซ่อมได้ก่อนเช่นใช้กระสอบทรายมาค้ำยันเพื่อให้ความเสียหายอยู่ในระดับสีเหลืองก่อนที่จะลงมือซ่อม
ความคำว่าจะทำสีแดงให้กลับมาเป็นเหลืองก็คืออาจจะต้องมีการค้ำยันอย่างถูกต้อง ตอนนั้นเนี่ยบ้านคุณลุงท่านนี้เนี่ยใช้ไม้ค้ำอย่างที่เห็นนะครับเป็นไม้แบบนี้นะครับ ค้ำอยู่เนี่ยสภาพไม้ก็เล็กนิดเดียวเนี่ยนะครับลมแค่ลมอย่างเดียวก็โยกแล้วนะเดินนิดหน่อยก็โยกแล้วเพราะฉะนั้นอันตรายมีโอกาสเกิดได้ตลอดผมก็เลยบอกว่าทำไมไม่เอาถุงทรายมายันขึ้นไปถุงทรายทำได้ง่ายและสร้างเสถียรภาพได้เร็ว
ขณะที่เจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายบอกว่ามั่นใจมากขึ้นที่มีทีมวิศวกรเร่งเข้ามาให้ความรู้การซ่อมแซมบ้านที่ถูกต้องเพราะส่วนใหญ่ช่างท้องถิ่นจะไม่มีประสบการณ์โดยตรง
ถ้าเขาที่เขาทำดูเท่าที่เห็นเนี่ยฮะแบบที่คุณที่คุณเห็นเหมือนกับผมเห็นคือวิศวกรเขาทำแบบมาตรฐานเนี่ย และอุปกรณ์ของเราที่จะวัสดุของเราที่จะเอามาก็ต้องทำแบบที่เขาแนะนำอ่ะ จะเป็นเหล็กขนาดไหนปูนอะไรหินขนาดไหนคือทำที่เขาแนะนำมาครับ เพื่อความมั่นใจ
ขณะเดียวกันทีมวิศวกรยังได้แนะนำชาวบ้านไม่ควรดำเนินการเองเพราะขั้นตอนการซ่อมอันตรายมากและโครงสร้างอาจพังถล่มได้ทุกเมื่อต้องอาศัยวิศวกรและช่างก่อสร้างที่มีความชำนาญดำเนินการเท่านั้น จิราพร คำภาพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนค่ะทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ของเรานะคะให้ความสำคัญนะคะกับเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายเรามีการตั้งทีมนักข่าวเฉพาะกิจเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันรายการสถานีประชาชนเราก็มีการนำเสนอนะคะในทุกๆด้านนะคะเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องที่เชียงรายอย่างต่อเนื่องวันนี้นะคะในห้องส่งเราเองก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ธเนศวีรศิรินะคะท่านเป็นผู้จัดการศูนย์เฉพาะกิจภัยพิบัติแผ่นดินไหวนะคะที่จังหวัดเชียงรายสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะแน่นอนค่ะคุณดารินข้องอัคราค่ะบรรณาธิการข่าวอากาศและภัยพิบัติของไทย พี บี เอส ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้คุณดารินก็มีความคืบหน้าของความช่วยเหลือมาคุยกันด้วยนะคะแต่ว่าในอีกเวทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะก็เป็นทานน้ำใจนะคะที่มาช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายค่ะมีในส่วนของทางท่านอาจารย์สมชัยสุวรรณบันนะคะผู้อำนวยการของไทย
ครับ
พี บี เอส ของเรานะคะจะเป็นผู้รับมอบทานน้ำใจครั้งนี้จากทางคุณสานิตแขกสะอาดนะคะผู้จัดการแผนกชุมชนสัมพันธ์ของทางบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะคะมหาชนเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ นะคะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่มาช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายด้วยกันนะคะได้มอบเงินนะคะช่วยเหลือให้กับพี่น้องชาวเชียงรายนะคะเป็นยอดเงิน หนึ่งแสนบาทนะคะพร้อมด้วยปูนนะคะเป็นปูนอินทรีย์เพื่อสร้างอาคารนะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะแล้วก็โอกาสนี้ต้องขอเรียนถามในส่วนของคุณสานิตด้วยนะคะเพราะว่าทางอมตะของเราอะนะคะก็มาช่วยเหลือนะคะพี่น้องที่เชียงรายไม่ทราบว่าเราได้ดำเนินการช่วยเหลืออะไรไปแล้วบ้างนะคะแล้วก็หลังจากนี้ไปมีแผนจะช่วยเหลือต่อเนื่องยังไงบ้างคะชาวเชียงรายแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็จะได้ร่วมดีใจกันด้วยนะคะ
ครับก่อนอื่นขออนุญาตนิดหนึ่งก็คือก็ต้องเรียนที่มาที่ไปโดยทางผู้บริหารของเราสองท่านคุณวิกรมกรมดิษฐ์ประธานที่อมตะ และคุณวิบูลย์กรมดิษฐ์ซึ่งเป็นประธานบริษัทอมตะซิตี้และเป็นผู้บริหารบริษัทในเครือเมื่อสองท่านก็ระบุว่าทำอย่างไรให้อมตะมีส่วนร่วมกับทางไทย พี บี เอส นะฮะก็ถึงแล้วเราเราได้เชิญพันธมิตรร่วมเข้ามาซึ่งจะมีผู้ประกอบการในอมตะนครผู้ประกอบการในอมตะซิตี้แล้วก็ปูนอินทรีย์ก็ดึงมาเป็นทีมงาน ก็อย่างที่ทางคุณดารินพอทราบเบื้องต้นก็ประสานงานผมเองลงที่มาสิบกว่าวัน เราไปลงที่ครั้งแรกคือที่โรงแรมแม่เราพิทยาคม ก็ไปร่วมกับทางอาทีมอาชีวะ เราได้ความร่วมมือด้วยดีนะฮะจากทางทีมวิทยาการอาชีพเชียงรายวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายวิทยาการอาชีพเทิงวิทยาการทางพิเศษของ เชียงรายนะครับก็สี่สถาบันมาช่วยเอานักศึกษามาช่วยก่อสร้าง แล้วก็เป็นอาคารชั่วคราวแม่เหล่าเสร็จไปแล้วนะครับผู้บุญท่านเป็นประธานส่งมอบไป ตอนนี้เราก็กำลังจะสร้างที่ โรงเรียน อบตทรายขาวที่ทางสถานีไปไปตั้งสถานีมานะครับก็ตอนนี้สร้างเป็นศูนย์เล็กๆนะครับก็คาดว่าจะเสร็จภายในประมาณวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับส่วนที่สามคุณวิบูลย์ก็ท่านก็เป็นห่วงก็ ทราบว่ามีโรงเรียนคนพิการอยู่ที่เชียงรายท่านก็ไปเยี่ยมโรงเรียนเชียงรายปัญญานุกูล ตอนนี้ก็พยายามจะตั้งศูนย์รับบริจาคเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นอันที่สามนะครับส่วนที่สี่ก็เนี่ยฮะที่ว่าได้รับความร่วมมือกับไทย พี บี เอส ให้เรามาร่วมกับทางโรงเรียนอบตเมืองพาน ก็ประมาณสี่โรงเรียนนะครับที่อัปเดตได้ตอนนี้ครับ
ค่ะและในส่วนอื่นๆที่คาดว่าน่าจะสานต่อความช่วยเหลือนี่มีแนวทางยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้เรามีทีมพันธมิตรนะฮะจากที่บอกว่าทาง กลุ่มอาชีวะนะฮะเพราะจริงๆคุณวิบูลย์ท่านเองท่านเป็นบอร์ดอาชีวะท่านก็พยายามดึงทางเด็กอาชีวะฮะให้ช่วยมันออกก่อสร้างคือบางครั้งตอนนี้เราก็ไปช่วยอย่างน้อยร่วมกับวิทยาสถานนะครับก็อาจจะไปตรวจสอบอาคาร
ค่ะ อืม
เล็กๆน้อยๆซึ่งที่ทางวัดเราทำได้นะครับโดยทีมงานอาชีวะของจังหวัดเชียงรายประสานกันเราตลอดเวลาแล้วก็พันธมิตร ทางพุทธอินทรีย์นะครับ
ดีค่ะช่วยกันนะคะอาจารย์สมชัยคะนอกเหนือจากทาง อมตะแล้วนะคะอยากจะให้ภาคส่วนต่างๆรวมถึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกันยังไงบ้างคะเพราะว่าในฐานะไทย พี บี เอส เป็นตัวกลางนะคะในการช่วยเหลือครั้งนี้ด้วยอะค่ะ
ครับถ้าถ้าถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการของสถานีประชาชน แล้วก็รายการรู้สู้ภัยพิบัติของไทย พี บี เอส มาตลอด สักสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็จะเห็นว่าเราทำงานอย่างต่อเนื่องในการที่จะไปรวมพลังชุมชน ให้มีความเข้มแข็งให้สนับสนุนช่วยเหลือตัวเอง พร้อมกับนำภาคส่วนทางภาคสังคม ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจเอกชนนะครับ อย่างเช่นอมตะ หรือว่าภาคราชการ ภาควิชาการมหาวิทยาลัยนะครับผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรม ต่างคนต่างก็เข้าไปสนับสนุนกัน แล้วเรายังมีภาคีที่สนับสนุนเราอีกหลายหลายภาคี เช่น เว็บไซต์ไทยฟลัดในนี้เปลี่ยนเป็นไทยเควกแล้ว ก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่เริ่มแสดงตัวเข้ามาจะสนับสนุน ซึ่งถ้าเห็นว่าเราติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างไร เราก็ไม่ลดละก็ติดตามเรื่องนี้มา แล้วก็คอยติดตามความเคลื่อนไหวว่าเราจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีกไหม เราจะระดมคนที่ไหนมาช่วยผู้ที่ประสบภัยทางที่จังหวัดเชียงรายได้มากน้อยแค่ไหน อยากจะเชิญชวนนะครับเรายังต้องการความช่วยเหลืออีกมาก ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าหากว่าท่านไม่ไปเห็นด้วยตาตัวเองก็จะไม่รู้ว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับเด็กๆนักเรียนที่ไม่มีโรงเรียนนะฮะต่างๆเหล่านี้ถ้าหากว่าผู้มีจิตอาสาไม่ว่าจะมาช่วยในลักษณะใดนะครับติดต่อมาทางทางรายการสถานีประชาชนเราตั้งศูนย์ขึ้นมานะครับศูนย์ภัยพิบัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราประชุมกันทุกวันเราก็จะขยับเคลื่อนนะครับ ความช่วยเหลือนี้ต่อไปโดยให้ชุมชนนะครับรวมพลังกันช่วยตัวเองเราไปเป็นผู้สนับสนุนครับ
ค่ะก็รวมพลังช่วยกันใครมีอะไรก็ติดต่อผ่านไทย พี บี เอส ได้นะคะค่ะต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะทั้งคุณสานิตและก็อาจารย์สมชัยขอบพระคุณมากค่ะค่ะหน่วยงานใดๆนะคะที่ชมรายการอยู่อยากจะเข้ามามีส่วนช่วยเหลือกันตรงนี้ก็แจ้งเข้ามาได้นะคะแต่ว่าพูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือต้องเรียนถามคุณดารินนะคะ
ค่ะ
ณวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมแล้วนะ
ค่ะ
มีความคืบหน้ายังไงแล้วบ้างคะ
ความคืบหน้าที่น่าดีใจก็คือว่าดิฉันได้คุยกับท่านโยธาธิการจังหวัดเชียงรายนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดคุยกันเมื่อวานนี้เองท่านก็บอกว่าการเข้าไปสำรวจเนี่ยค่ะเพื่อที่จะประเมินว่าอาคารต่างๆเนี่ยมีความเสี่ยงแค่ไหนเสียหายแค่ไหนเนี่ยใกล้เสร็จวันนี้น่าจะเสร็จในช่วงเย็นวันนี้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะล่าสุดตัวเลขที่ได้มาจากหมื่นกว่าหลังเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยประเมินไปแล้ว
อืม
เก้าพันเก้าร้อย กว่าหลังแล้วค่ะวันนี้เหลืออีกแค่สามร้อยกว่าหลังเท่านั้นเองก็จะเสร็จทั้งหมดซึ่งภายในเย็นวันนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
แล้วตัวเลขล่าสุดเมื่อวานนี้ก็คือว่าสีแดงตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก หลังค่ะแล้วก็สีเหลืองนั้นที่ต้องซ่อมเนี่ยนะคะ สองร้อย เอ่อ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หลังแล้วก็ที่น่าดีใจก็คือสีเขียวก็คือปลอดภัยอยู่ได้เลยนั่นน่ะ
ค่ะ
มากถึง เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบแปด หลังนะคะดังนั้นเนี่ยก็คือหมายความรวมๆแล้วที่เราต้องเข้าไปดูแลซ่อมก็อยู่สักประมาณ
อืม ค่ะ
สองพัน กว่าหลังนั่นเองใกล้ๆสามพัน
อืม
แต่ว่าตรงนี้จะทำอย่างไรเนี่ยท่านโยธาธิการจังหวัดเชียงรายก็บอกว่ายังคงต้องกลับเข้าไปดูอีกในพื้นที่ทั้งแดงทั้งเหลืองว่าเราจะเข้าไปช่วยกันแก้ไขปัญหาได้อย่างไรแต่จะพึ่งราชการอย่างเดียวเนอะคงไม่ไหวเพราะว่ายังเยอะมากอยู่ดีนะคะแต่ว่าถ้ามีเครือข่ายต่างๆภาคส่วนต่างๆในสังคมระดมกำลังกันเข้าไปช่วยชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนก็น่าจะดีขึ้นได้ค่ะ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะพูดถึงเรื่องเครือข่ายต่างๆก็ต้องทางวิศวกรรมสถานเลยนะคะเพราะว่าเข้าไปช่วยตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงณขณะนี้นะคะอย่างเมื่อสัปดาห์ที่เราคุยกันทราบว่าเดี๋ยวทางวิศวกรรมสถานก็จะมีการจัดฝึกอบรม
ครับ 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 ครับ
ช่างในท้องถิ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ธเนศเป็นหนึ่งในทีมวิทยากรที่ไปช่วยอบรมด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์มีคนสนใจเยอะไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เอ่อจริงๆการอบรมในช่วงแรกเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปแต่เข้าไปเพื่อไปพาวิศวกรอาสานำทีมเข้าไปตรวจแยกแดงเหลืองเขียว
ค่ะ ตรวจอีกครั้งหนึ่ง
เขียวนี่ ครับตรวจอีกครั้งตอนนั้นทางจริงๆทางโยธาธิการจังหวัดได้จัดไปส่วนหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
แต่เนื่องจากปริมาณเนี่ยมีมากเราก็เลยขออาสาสมัคร พี่ๆน้องๆวิศวกรในวิชาชีพเดียวกันเนี่ยให้ไปช่วยกันนะ
อืม
เราก็ไปจำแนกแดงเหลืองเขียวซึ่งคำว่าแดงเนี่ยฟังแล้วน่าตกใจ
อืม
แต่จริงๆแดงส่วนใหญ่เนี่ยคือสามารถซ่อมแซมได้
อืม
คือไม่ใช่พังทั้งหลัง
ครับไม่ใช่พังเพียงแต่ว่าเราไม่อยากให้เจ้าของบ้านหรือผู้ที่อยู่ใกล้เคียงเดินเข้าไปเพราะอาจจะเกิด
นะซ่อมได้ อืม
after shock และทำให้อาคารที่เป็นสีแดงล้มลงมาใส่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มักจะให้แดงไว้ก่อนเพื่อให้เกิดความระมัดระวังแต่หลังจากนั้นเราก็จะบอกว่าแดงเนี่ยทำยังไงให้มันกลายเป็นเหลือง
อืม ค่ะ
แล้วเหลืองทำยังไงให้กลายเป็นเขียว
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อดี
อพอหลังจากครั้งนั้นเสร็จเรียบร้อยครั้งแรกไปเนี่ยเเคยไปเจอบ้านคุณลุงหลังหนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่ค้ำด้วยไม้อย่างที่เห็นในภาพที่ปรากฏเนี่ยนะครับก็เราก็จะพบว่า คุณลุงก็ยังพักอยู่บนบ้าน แล้วคนก็ยังเดินอยู่
ลุงไม่กลัวเหรอคะ
เขาบอกเขาไม่ทราบจะไปไหนดี
โอ
โอ้โฮเสี่ยงนะคะ
อันนี้อันนี้ครับครับผมก็เลยบอกทำไมไม่เอาถุงทรายหนุนพออีกอาทิตย์หนึ่งถัดมาเขาก็ทำเอาถุงทรายหนุนตามที่เราแนะนำ
้ อ่าดีขึ้นไหมคะ
พอเราไปกันอีกรอบหนึ่งคือวิศวกรก็ทุกคนก็สามารถเดินเข้าไปข้างในได้เพราะไปกลายเป็นเหลืองแล้วดีขึ้นเยอะครับ
อ๋อนี่คือด้วยการแนะนำของทีมวิศวกรที่ไปนะคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ แล้วคราวหลังสุดเนี่ยที่ผมไปก็ไปสาธิตวิธีการซ่อมในภาคสนามจริงๆนะครับ
อืมค่ะ โดยส่วนมากนะฮะอาจารย์ให้เป็นฐานข้อมูลหน่อยสิว่า
ครับ
อะไรมักจะต้องซ่อมเลยในบ้านที่เกิดแผ่นดินไหว
สิ่งที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษคือเรื่องของการล้มลงของตัวอาคารอาคารที่มีการเอียงตัวเสียรูปทรงไปด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยอันนี้ไม่ควรจะเข้าไปใกล้เลยถือเป็นแดงแน่ๆเด็ดขาดครับส่วนที่เราพบแน่ๆคืออาคารมักจะเสียหายที่คอเสาบน
เด็ดขาด อ๋อ
จะสังเกตว่าตัวบ้านที่ยกระดับพื้นเป็นพื้นโล่งเราจะเห็นเลยว่าคอเสาด้านบนแหงนมองก็จะเห็นคอเสาแตกหมด
คือบ้านที่มีใต้ถุนระหว่างตรงคอเสาใต้ถุนกับพื้นบ้าน
ครับ ครับเนี่ยเราจะแตกหมดครับ
ชั้นสองพวกเรานึกออกไหมคะอ๋อถ้าตรงนี้แตกนี่ก็เจอบ่อย
ครับ บ้านหลังที่เห็นในภาพนี่เป็นบ้านที่ทุกเสายี่สิบกว่าเสานี่แตกทุกเสานะ
โอ้โฮ
ทุกเสาและแทบ
อันนี้อันนี้ถือว่าเหลืองหรือแดงแดงนะฮะถ้าคอเสาอย่างนี้
แดงเลยครับ คุณลุงเจ้าของบ้านเนี่ยบอกน่าเสียฮะพอบอกว่าแดงผมก็อธิบายว่าแดงเนี่ยมันหมายความว่า บ้านจะต้องรื้อทิ้ง แต่ความหมายก็คืออย่าเข้าใกล้อันตรายจนกว่าจะมีการปรับให้มันเหลืองแล้วมาเขียวนะฮะ
อืม อืม
ครับสุดท้ายก็ได้ทำอย่างที่ ต้องการจริงๆคุณลุงก็เห็นแล้วว่าซ่อมได้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือผนังครับ
ค่ะ
ผนังบ้านส่วนใหญ่ของของชาวบ้านเนี่ยเป็นผนังที่ ไม่มีหนวดกุ้งยึดติดเพราะเขาไปซื้อเสาสำเร็จรูปมา
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาเขาก่อผนังมาเวลาแผ่นดินไหวปั๊บตัวผนังนี่มันโยกออกจากตัวแนวเดิม
มันไม่เกาะกับเสา
ครับ
ที่เป็นแกนนะฮะอาจารย์
เพราะฉะนั้น ต้องแนะนำว่าพอเกิดแผ่นดินไหวอย่าหลบเข้าใต้เข้าใกล้ผนังเด็ดขาด
อืม
ครับเพราะมีโอกาสล้มใส่
อ๋อค่ะ
ถ้าบ้านชั้นเดียวออกจากบ้านได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ถ้าไม่ได้จริงๆให้หลบอยู่ที่ใต้โต๊ะใช่ไหมฮะแล้วจริงๆถึงแม้เสาจะแตกอยู่ใกล้เสาดีกว่าใกล้ผนัง
ค่ะ ค่ะ คือใต้วงกบใต้โครงสร้างเสา
ครับเสาดีกว่าถึงแม้เสาจะแตกนะครับแต่ว่ายังดีกว่าผนังเพราะผนังที่นั่นส่วนใหญ่ล้ม
จะแข็งแรงกว่า
เพราะฉะนั้นถ้า
อืม
อ๋อ
ถ้าถ้าจะให้ระมัดระวังกันจริงๆแล้วตอนนี้คือ ผนังนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวเพราะจะล้มได้ง่ายไม่มีการเสียบเหล็กหนวดกุ้งถ้าจะสร้างบ้านใหม่หรือทุบทิ้งจะต้องมีการเสียบเหล็กหนวดกุ้งเข้าเสาเขาเรียกเหล็กเสียบเข้าเสาให้ถี่ขึ้นระยะห่างอย่าเกินสามสิบเซนติเมตรต่อระยะหนึ่งจุดที่เราเสียบ
อืม ค่ะ คือมันมีวิธีแก้มีวิธีซ่อม
มีวิธีแก้หมดครับ
เว้นแต่ว่าถ้าเกิดชาวบ้านนะนะคุณนารินทร์เขายังไม่ได้ฟังวิศวกรพูดเขาก็อาจจะแบบกลัวนะคะเพราะไม่รู้ว่าจะซ่อมกันยังไงคราวนี้ถามคุณนารินทร์ว่าในเรื่องของกระบวนการซ่อมอย่างที่บอกเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ครบแน่หมื่นหมื่นกว่าหลังนะฮะตรวจสอบครบแล้วคราวนี้คร่าวๆมีการบอกไหมคะว่าเขาจะเริ่มดำเนินการซ่อมส่วนไหนยังไงก่อนที่อำเภอ
ค่ะ ค่ะ
พานก่อนหรือแม่เราหรือที่ไหนก่อนได้ได้มีการ เล่าให้ฟังบ้างไหมทางท่านโยธาค่ะ
ค่ะตอนนี้ทางจังหวัดก็แจ้งมานะคะว่าพอได้ตัวเลขครบแล้วจะเริ่มเริ่มเคลียร์พื้นที่นั่นก็คือว่าหลังไหนต้องรื้อจริงๆเนี่ยจะส่งกำลังเข้าไปช่วยรื้อก่อน
อืม อ๋อ
เพื่อที่จะดำเนินการในการสร้างต่อไปได้ซึ่งโครงการช่วยเหลือเนี่ยค่ะก็จะมีหลายหน่วยงานที่อยากจะเข้าไปช่วยสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ที่ไม่สามารถที่จะสร้างเองได้เนี่ยนะคะก็จะสามารถเข้ามาสร้างต่อได้หลังจากที่ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนปรับพื้นที่
ค่ะ อืม
นำอาคารที่พังเสียหายออกก่อนณขณะนี้เนี่ยคาดว่าพรุ่งนี้นะคะจะเริ่มมีการเข้าไปเคลียร์พื้นที่แล้วในบางตำบลนะคะอย่างที่ผ่านเป็นต้นค่ะ
ค่ะ และอย่างในส่วนของคนที่เขาจะเข้าไปช่วยเหลือนะคะอย่างที่คุณดารินว่านะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
ธเนศนะมีหลายกลุ่มทุกกลุ่มไปเนี่ยต้องติดต่อกับทางโยธาจังหวัดก่อนไหม
ครับ
อืม
หรือว่าควรจะมีขั้นตอนการทำงานยังไงโยธาท่านแนะนำมาไหมครับว่าเราต้องประชาสัมพันธ์บอกจิตอาสา
ค่ะ อืมอืม
ครับครับ
ต่างๆที่อยากช่วยนะฮะ
จริงๆควรที่จะเข้าไปติดต่อกับทางจังหวัดก่อนนะคะเพราะว่าจังหวัดก็จะรู้ข้อมูลว่าตรงจุดไหนช่วยแล้วยังไม่ได้ช่วยใครต้องการให้ช่วยแบบไหนไม่อย่างนั้นเนี่ยค่ะก็อาจจะเป็นการช่วยที่ยังไม่รู้ทิศทางที่ชัดเจนหรืออีกส่วนหนึ่งก็จะมีเครือข่ายภาคประชาชนอยู่ที่จังหวัดเชียงรายที่ตั้งเป็นศูนย์ประสานงานอยู่เช่นเดียวกันซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกับที่เรากำลังทำงานอยู่นี้ในขณะนี้นะคะเขาก็จะมีข้อมูลที่เชื่อมเชื่อมโยงกับทางจังหวัดเพื่อที่จะแจ้งว่าบ้านไหนมีความต้องการอย่างไรแล้วก็เดือดร้อนอย่างไรในขณะนี้แต่ส่วนใหญ่ที่บอกมาณขณะนี้นะคะบอกว่าขอบคุณมากสำหรับถุงยังชีพตอนนี้อาหารพอแล้วที่ต้องการมากที่สุดคือเครื่องมือซ่อมแซมบ้านแล้วก็วิธีการค่ะเพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าจะซ่อมยังไงเพราะว่าเราเขาก็บอกว่าบางหมู่บ้านอย่างเช่นหมู่บ้านดงลานเนี่ยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้พูดถึงหมู่บ้านนี้ไปเนี่ยเขาก็บอกว่าช่างทั้งหมู่บ้านแหละแต่ซ่อมยังไงเนี่ยค่ะปัญหา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ มีช่างเยอะใช่ไหมคะ อืม ค่ะพูดถึงการซ่อมยังไงอาจารย์ธเนศคะ
ครับ ครับ
เราเราจะมีไม่รู้ทำทันหรือเปล่านะเป็นคู่มือหรือว่ามีวิธีการบอกกล่าวช่างให้รู้โดยทั่วถึงแล้วรู้ตรงกันด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับ
มีวิธีการไหมคะของวิศวกรรมสถาน
เราทำอยู่ครับคาดว่าภายในสองอาทิตย์นี้น่าจะเสร็จเรียบร้อย
คือ
เอ่อเป็นเล่มเลยวิธีการเหมือนอย่างที่ผมไปสาธิตเลยขั้นตอนเป็นยังไงเป็นลำดับ
อ่า มีรูปประกอบมีวัสดุที่ต้องใช้มีขั้นตอนอืม
มีรูปประกอบ ครับ หนึ่งสองสามสี่
อ๋อดี
โดยที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีสูง
อืม
เช่นการผสมคอนกรีต เขาเขาไม่เคยมีโม่ผสมเราก็บอกวิธีผสมที่ผสมกับกระบะ
ค่ะ ใช่ อ๋อกับอ่างที่เขาใช้ถนัดกันเขาเคยทำมายังไงเขาก็ใช้อย่างนั้นได้
ก็ทำได้ฮะ ครับ การวัดระดับโดยใช้สายยางซึ่งช่างเป็นอยู่แล้ว
อืม
ปกติใช้เอ็นอะไรกันใช่ไหมอาจารย์เรา
อ่าฮะก็มีสายยางอันเล็กๆวัดระดับน้ำเนี่ยครับว่าเอียงตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่ามีข้อข้ออย่างหนึ่งที่มีชาวบ้านถามผมว่า
อ่า อ่า ค่ะ
แล้วบ้านที่เอียงไปแล้วจะยกให้ตั้งตรงเนี่ยผมว่ามันไม่เหมาะ
เออ
อืม
แล้วทำยังไงอะคะ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมาก
ทำยังไงคะอาจารย์
คือถ้าเอียงเสียรูปไปเลยบางหลังเนี่ยเสียรูปไปเลยอันนี้ต้องรื้อทิ้งแน่แต่บางหลังถ้าเสียรูปแล้วด้านบนยังตรงแต่ด้านล่างโย ยังแก้ได้ครับมีวิธีการตั้งเสาใหม่เราจะเขียนวิธีแก้ตัวนี้ไว้ให้
อ๋อ อาจารย์คะแล้ววัสดุบางอย่างเราสามารถนำจากบ้านหลังเก่ามาสร้างหลังใหม่ได้บ้างไหมคะ
ได้ครับได้ยกเว้นที่เป็นคอนกรีตแตกร้าวแล้วไม่ได้
อ๋อ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนก็คือมีชาวบ้านบอกว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหม่มันจะร้าวไหม
อืม
การออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ร้าวเลยนะฮะแต่ร้าวยังไงแล้วไม่พังลงมาทับขณะวิ่งออกมาหรือ
อืม
ไปวิ่งเวลาให้เราออกมาได้
ค่ะ
และยังซ่อมแซมกลับเข้าไปซ่อมแซมได้อันนี้คือหลักการของการออกแผ่นดินไหวอย่างอย่างถูกต้องยากมากครับต่างประเทศเขาก็ยังต้องร้าวอยู่
อืม
นี่มีอยู่ในคู่มือที่วิศวกรรมสถานจะทำขึ้นมา
เราเรา เราจะต้องเขียนอย่างหนึ่งที่บ่งบอกนะครับอย่างเช่นเคยเห็นพื้นสำเร็จรูปนะครับคุณดารินไปคงเห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พื้นบ้านส่วนใหญ่ที่เป็นพื้นสำเร็จรูปเนี่ยผมกลัวว่าพื้นสำเร็จรูปเนี่ยมันจะหลุดลงมา
อืม
อ๋อ
เพราะบางทีเนี่ยเราวางแล้วมันอาจจะหมิ่นก็ได้พื้นสำเร็จรูปที่เป็นแผ่นแผ่นแผ่นวาง
อ่าอ่าอ่าค่ะ
วิธีแก้ง่ายๆก็คือเอาเหล็กฉากซื้อจากท้องตลาดมาแปะ ติดน็อตแค่นั้นเองบ่ารับก็จะกว้างขึ้นโอกาสโยกที่จะหลุดก็น้อยลง
อ๋อ
อืม
อันนี้ผมผมได้ให้เขาเขียนแบบเสร็จแล้วฮะแต่ตอนอยู่ในระหว่างที่วิศวกรรมสถานกำลังรวบรวมเป็นเป็นเล่มเล็กๆเพื่อให้อ่านได้เข้าใจง่าย
ค่ะ
ก็จะเอาไปแจกอีกรอบหนึ่งถ้าขึ้นไปตอนหลังนี่ครับ
ค่ะ
ค่ะก็แจกแก่ช่างแล้วก็ผู้ที่สนใจเลยนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เห็นอาจารย์ธเนศบอกว่าการไปสอนซ่อมในครั้งนี้นะคะเป็นการซ่อมแบบว่าไม่ใช่ต้านแผ่นดินไหวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะอาจารย์
ครับผม ครับ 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 สาเหตุที่ว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราเพียงการซ่อมเพื่อที่จะกลับเข้าไปใช้ให้เป็นหลังสีเขียวอย่างที่เคยใช้อยู่
ค่ะ
ที่เราไม่สามารถบอกได้ว่าจะต้านแผ่นดินไหวครั้งใหม่ได้หนึ่งเราไม่ทราบว่าปริมาณแผ่นดินไหวจะมาครั้งต่อไปจะมากกว่า หกจุดสาม ริกเตอร์หรือน้อยกว่าเท่าใด อันที่สองคือการออกแบบเพื่อที่จะต้านแผ่นดินไหวเขาจะต้องออกแบบให้มีความเหนียว คำว่าเหนียวเนี่ยอย่างน้อยที่สุดตรงข้อต่อระหว่างคานนี่คานนี่เสาอย่างเงี้ยกากบาท
ค่ะ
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 ข้อต่อตรงนี้ต้องเหนียวไม่ใช่หลุดออกไปจากกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปซ่อมเสาที่มันหักอยู่แล้วเราซ่อมได้เฉพาะเสาช่วงล่าง เมื่อ
อืม
อืม
กี้ใช่ไหมฮะซ่อมได้เฉพาะช่วงล่างช่วงบนเราซ่อมไม่ได้เลยตรงข้อต่อตรงนี้เราไม่สามารถที่จะไปทุบพื้นแล้วไปพันเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เหนียวขึ้นได้เพราะถ้ารื้ออย่างนั้นเท่ากับรื้อบ้าน
ค่ะ
อืม
นะครับ
นี่กำลังคิดแทนพี่น้องชาวเชียงรายนะแสดงว่า
ค่ะ
บ้านเราเข้าไปอยู่ได้แต่ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าจะรับประกัน แผ่นดินไหวครั้งต่อไปแล้วไม่เสียหายมันอาจจะเสียหายบ้างแต่มันเป็นธรรมชาติของทั้งโลก
ใช่ครับใช่ถ้าจะ
อืม
ไม่ใช่แค่ประเทศไทย
ทำให้ถ้าจะทำให้ต้านได้คงจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมตรงรอยต่อนี้เยอะมาก
หรือไม่ก็สร้างใหม่เป็นบ้านแบบพอดีพอดีเหมือนที่ทางสถาปนิกสยามเขาเขาออกแบบอย่างนั้นได้ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ครับคือถ้าจะสร้างใหม่เนี่ยสามารถกันได้หมดแล้ว
อืม
แต่มันเป็นเรื่องยากที่จะสร้างใหม่ทุกหลังจริงไหมครับ
ถ้าสร้างใหม่ใช่ไหม ใช่งบเยอะด้วย
ใช่ค่ะงบประมาณเยอะทีเดียว
ครั้งนี้ที่ผมไปสาธิตเนี่ยถามว่าเอากลับเข้าไปใช้ได้ อย่างเดียวหรือไม่ก็มีการผูกเหล็กที่ค่อนข้างถูกต้องตามหลักวิชาการนะ เรียกว่าเสาต้นที่ทำเนี่ยถ้ามีการโยกอีกครั้งต่อให้ร้าวก็ไม่ระเบิดแบบแบบในรูปรูปแรกๆที่เห็น
อืม แสดงว่าแข็งแรงขึ้นนะคะอาจารย์
แข็งแรงขึ้นเหนียวขึ้นด้วยฮะเพราะเหล็กที่งอขอเราจะเน้นทุกอย่างบอกว่างอขอมีความลึกเท่าไหร่ป้องกันยังไงตอนตอนนี้เสาต้นที่ทำไปเนี่ยนะครับที่เห็นในภาพตอนนี้มีความเหนียวเพียงพอที่จะบอกได้ว่าโยกได้อย่าง
อืม ค่ะ
ดีกว่าเดิม
อืม
ค่ะ
นะครับไม่ไม่ยับพังแบบแบบที่ผ่านมา
ได้อาจารย์คะแล้วอย่างท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่จะเป็นภาคเอกชนหรือประชาชนก็ตามที่เขาชมรายการแล้วบอกว่าเอาละผมรู้แล้วว่าถุงยังชีพที่เชียงรายพอแล้วนะคะอยากจะร่วมบริจาคอาจารย์ว่าวัสดุอุปกรณ์อะไรที่เอาสักห้าอันดับต้น
ครับ
ที่อยากให้บริจาคเพื่อช่วยเหลือคนที่เขาอยู่ในเชียงรายมีของอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ปูนหินทรายเหล็กครับ
ปูน
อืม
ครับ
หิน
ทราย
ทรายเหล็กทุกยี่ห้อเลยนะฮะ
เหล็ก ครับ เหล็กเหล็กข้ออ้อยนะครับที่ใช้เนี่ยปกติบ้านเนี่ยเป็นเหล็กข้ออ้อยแต่เป็นเหล็กที่ผมบอกให้เอาเหล็กสมมติเอาเหล็กเก้ามิลไปซื้อเหล็กเก้ามิลมาเหล็กที่นั่นเก้ามิลเท่ากับหกมิล
อ่ะ
ผม
อ๋อ
ผมบอกขอให้มันเต็มเก้ามิลก็เก้ามิลจริงๆนะครับก็ขอเป็นอย่างนั้นฮะ
อ๋อ เหรอ
อืม
แล้วก็ปูนหินทรายเหล็กนะครับก็ครบปูนที่ว่าเนี่ยเป็นปูนที่เขาเรียกว่าปอร์ตแลนด์ซีเมนต์
อ
นะครับปอืร์ตแลนด์ซีเมนต์นะครับจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ
ม ค่ะนี่คือมาบริจาคเป็นของเหล่านี้ได้เลยนะคะเอ๊ะคุณดารินเวลา
ครับผม ครับผมครับผม
ค่ะ
ที่มีพวกบริษัทเขาหรือประชาชนก็ตามสนใจบริจาคเป็นของเหล่านี้เนี่ยไทย
ค่ะ
พี บี เอส ประสานกับหน่วยงานไหนเป็นคนรับมอบของแล้วก็เป็นคนจะจัดแจกของลงไปซ่อมคะ
ค่ะก็ตอนนี้เนี่ยเรามีความร่วมมืออยู่นะคะที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ไทย พี บี เอส เนี่ยค่ะก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้แจ้งความจำนงเช่นว่าเป็นผู้ผลิตอยากจะมอบเหล็กอย่างที่อาจารย์ว่าปูนหินหรือทรายนะคะแจ้งเข้ามาเราจะมีผู้ประสานงานเพื่อที่จะดำเนินการในเรื่องนี้แล้วก็เข้าไปช่วยในพื้นที่เพราะว่าโครงการซ่อมที่เรากำลังดำเนินการอยู่นี้เองเนี่ยค่ะก็ยังคงต้องการสิ่งเหล่านี้เข้าไปช่วยในพื้นที่เหมือนกันเพราะว่าแม้ว่ามีชาวบ้านมีแรงแล้วมีองค์ความรู้แล้วแต่ว่ายังขาดอุปกรณ์เหล่านี้ก็ยังซ่อมไม่ได้
อืม ใช่ค่ะ
ที่จริงอาจารย์ธเนศก็บอกด้วยนะคะว่าการซ่อมนี้
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้แพงมากใช่ไหมคะอย่างบ้านหลังนั้นที่เสาระเบิดนี่ใช้งบประมาณเยอะไหมคะ
ครับ ครับ เอ่อ ผมว่าอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองพัน บาทไม่นับเหล็กค้ำนะครับ
อืม
เหล็กค้ำเนี่ยเป็นเพียงแค่เหล็กที่ใช้ ต่อเสาถอดเอาไปใช้ที่อื่นได้เหล็กค้ำพวกนี้
ค่ะ
จะไม่ใช้เหล็กค้ำจะใช้เป็นแม่แรงยันอย่างเดียวก็ได้เพราะบางทีบ้านบางหลังเนี่ยแค่เสาต่อหม้อสั้นๆนะครับ
อืม อ๋อ
หลังนี้ไม่ถึง สองพันห้าร้อยนะครับ
ค่ะ
อืม
ประมาณ สองพันสองพันหนึ่ง
ดีดี
สองพันสองเท่านั้น
ชาวบ้านจะได้มีกำลังใจบ้าง
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ชมรายการอยู่แล้วก็อยากจะร่วมบริจาคเป็นเงินแล้วก็มีหมายเลขบัญชีเหมือนกันนะคุณดารินนะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะหมายเลขบัญชีของเราขึ้นหน้าจอเลยค่ะคุณดารินคะ
ค่ะ ก็เป็นธนาคารกสิกรไทยสาขาห้าแยกพ่อขุนเมงรายนะคะ ชื่อบัญชีเพื่อนไทย พี บี เอส กู้วิกฤตแผ่นดินไหวค่ะ เลขที่บัญชี สี่ ห้า ห้า สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ประเภทออมทรัพย์นะคะ
ค่ะเราก็มีใบเสร็จให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะเผื่อจะเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะในส่วนของอาจารย์ธเนศและก็คุณดารินอย่างยิ่งขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะช่วยเหลือกันจนกว่าพี่น้องชาวเชียงรายเขาจะเข้าสู่ความเป็นปกติของชีวิตนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบทุกร้อนนะคะของพี่น้องแท็กซี่กันนะคะผู้ประกอบการรถแท็กซี่กว่าสิบคนค่ะตกเป็นผู้เสียหายหลังจากไปซื้อรถแท็กซี่จากเต็นท์รถแต่ขับได้ไม่ถึงเดือนนะคะถูกไฟแนนซ์เข้ามายึดนะคะบางรายนำรถไปขายก็ไม่ได้รับเงินส่วนต่างนะคะเจ้าทางในหน้าที่รับซื้อนะคะขณะนี้หายตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะติดตามรายงานจากคุณอภิคณาเขื่อนแก้วในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ